ครับสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในคู่เอกนำรายการนะครับของศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับ เป็นฝ่ายแดงครับหยกมรกตครับปะทะกับเด่นนะ เปิดมาในยกที่3เลยครับตอนนี้ฝ่ายแดงเป็นรองอยู่ครับ น่าจะประมาณ11-8 5-4วันนี้ครับ โอ้ยรัวหมัดเลยครับเด่น หยกมรกตขวาง ตี คู่นี้ผมคิดไว้ว่าน่าจะไม่ครบยกครับคู่นี้ โอ้เริ่มมีศอกแล้วครับหยกมรกต มวยฝีมือนี่ต้องฝ่ายแดงอยู่แล้วครับหยกมรกตครับ ส่วนเด่นนี่มวยบู๊ครับบ้าพลังครับตัวนี้ โอ้เสียหลักเสียหลักครับแหมกิ้งเป็นลูกขนุนเลยครับหยกมรกต เด่นนี่อาวุธน่ากลัวนี่คือหมัดเลยครับของเขาเนี่ย เดี๋ยวต่อครับหยกมรกต เดินต่อครับ ว่าไงออกไม่ออก ออกไม่ออก โอ้โห โอ้ดูกล้ามเนื้อของเจ้าเด่นครับ โอ้โหโดนสองหมัดโอ้ หมดยกที่3ไปก่อนครับ มาชนต่อยกที่4ครับโอ้ตอนนี้เด่นเป็นต่ออยู่3ครึ่งตัวเลยครับ โอ้มาดูครับว่าหยกมรกตยกนี้ จะออกมาเดินเกมยังไงครับ โอ้มาดีจริงครับเด่นมาแข็งแรงแข็งปังเลยครับ โอ้ยเข่าซ้าย ไอ้โห โอ้ดูเหมือนว่าจะเริ่มหมดแล้วครับหยกมรกต ดูครับ ดูรัดอยู่ด้วยครับเด่น เหลือ40 วิครับของช่วงยกที่4ครับ โอ้มาผิดฟอร์มครับ ไฟนี้สำหรับเจ้าหยกมรกต ดูครับ นิ่งจัดเลยครับเด่น หมดยกที่4ครับ มาชมกันต่อในยกสุดท้ายครับคู่เอกนำรายการครับของศึกเพชรยินดีครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับฝ่ายแดงครับหยกมรกตครับปะทะกับเด่นครับ โอ้นี้ถือว่ามาผิดฟอร์มเลยครับหยกมรกต หมดไวเกินนะ ดูครับโอ้โห ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยครับเด่น เปิดมานี่มวยเป็นรองด้วยนะ สำหรับเจ้าเด่นนะ ดูครับโอ้โห หลัดไว้เลยครับ พยายามเดิน แข้งขวาของเด่นนะโอ้โหยังหนักหน่วงอยู่เลย ดูจากกล้ามเนื้อตัวนี่ก็ น่าจะรู้แล้วครับ ดูว่าชกต่อยกยังได้เลยครับเด่น เหลืออีก40 วินาทีครับของในช่วงยกสุดท้าย โอ้ยนำรายการครับ หมดแล้วหยกมรกต เห็นเขาว่าไม่เอาเลย <laughs> ไฟนี้ โอ้แต่เด่นนี่เอามาดีจริงครับ ต้องยอมรับเด่นด้วยครับดูร่างกายครับมาแข็งแรงแข็งปังเลยครับ และเอาอยู่ด้วยครับไม่ว่านอกจะใน หมดยกสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับ รอดูผลการชูมือนะครับโอ้หยกมรกตนี่ก็น่าจะรู้ชะตากรรมครับรับสภาพนะ โอ้เด่นมาดีจริงครับชกดีจริงๆครับไฟนี้ ยอมรับเลยครับ แน่นอนครับหันไปทางมุมน้ำเงินครับ เป็นเจ้าเด่นนะครับเอาชนะคะแนนหยกมรกตไปได้ครับโอ้สวยงามเลยนะ ขาดลอยเลย <laughs> ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ